ปลาบ๊วยครับ นี่ ปลาบ๊วยโอ้ โต๊ะสั่น <laughs> หัวปลาพี่น้องเลยหัวปลาแซลมอน หัวละสี่สิบบาท เลยซื้อมาเฮ็ดกิน บ๊วยแห้ง ตอนนี้กิมจิ เซเว่น มีทั้งเจ๊กทั้งเกาหลีมื้อนี้ กินอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง มีแต่ผัก ส่วนมากปลาบ่ได้กินดอก ผักกาดขาวรองพื้น หัวปลาแซลมอนแช่แข็งนะครับมีจำหน่ายที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศไทย อันนี้คือขี้เงิบ <laughs> เงือบหัว เงือบปลาแซลมอน <coughs> ปลาแซลมอนเนี่ย ต้นกำเนิดอยู่ที่ น้ำจืด พอฟักตัวออกมาแล้วก็ ล่องลงไปตามกระแสน้ำ ออกสู่ท้องทะเล ไปหากินเจริญเติบโต ภายในหนึ่งปี ก็จะดิ้นรนกลับไปหาสู่ถิ่นกำเนิด เพื่อผสมพันธุ์กันใหม่ ครบรอบวัฏจักร ชีวิตต่อไป ก็แซ่บอยู่เลยล่ะ มันแช่แข็งมา แข็งโป๊กเลย มันก็เลยคือยังสดอยู่ <coughs> สี่สิบ สี่สิบสองบาท สี่สิบเก้าบาท หัวหนึ่ง ซื้อมาลองกินเบิ่งสองหัว แซ่บๆผ่านผ่าน คลิปนี้เอาสั้นๆ กินกิมจิ เอาทำนี้ก่อน บ๊ายบาย